ดูปากลงปาก
อ่ะสอนสอนย่าตีแบดหน่อยปีสอนย่าตีแบดหน่อย
ไม่ไม่ไป
สอนย่าตีแบดเร็ว
เอาโอ้
เออสอนย่าตีแบด <laughs> สอนย่าตีแบด
จ้าจ้าโอเคอาตีโอ้
ให้ย่าย่าตีค่ะ
มารับ
อ่ะปีก็ตีด้วยปีก็ตีด้วย
นี่ดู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  ลูกตีได้นี่ นี่นี่ นี่โอ้ยถูกตัวเต็ม โยนขึ้น
ทำเบาๆน้องน่ะ
โยนขึ้นลูกตีขึ้นอย่างนี้ลูก
โอ้ยเก่งจังเลยสอนย่าตีแบดเหรอคะ
รับเร็วรับเร็วรับ
อู้หู
รับรับรับ
อู้หู
ขาลูกนะ
อู้หู
เอาใหม่
เอาใหม่
โอ้ยรู้จักเอาใหม่ มันตกแล้วเอาใหม่ใช่ไหมคะ เออมันตกแล้วลูกเนาะ
ตก
มันตก
เออเออดูดูดูไม่รู้ย่าหรือปินใครสอนใครตีแบดเนี่ย
มันตก มันตกนะลูกเนาะ
อ่ะปีตีแบดให้ย่าดูหน่อยทำให้ย่าดูหน่อยค่ะ
มันตกทีละ
โอ้โห
เราก็อยากเล่นด้วยกันเออ นี่หน่อยนะสำคัญแค่นี้เนี่ย
โอ้ตีแบดเก่งมากเลย ตีแบดสอนย่าตีแบดเหรอคะ เอาใหม่เก่งมากค่ะตกแล้วเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคค่ะน้องปิณขอไปสอนคุณย่าตีแบดต่อก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ